สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะ ตอนนี้อยู่กับผม UJM นะฮะ แล้วก็เกม Chess Rush นะฮะ มันเป็นเกมกระดานนะคุณผู้ชมที่มันแบบว่าให้เอาฮีโร่อะไปวางไว้บนกระดานเหมือนกระดานหมากรุกอะแล้วมันก็จะตีกันอยู่ในกระดานนั่นแหละ แต่ว่ามันจะรวมร่างกันได้อะเนี่ยเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่า ผมเล่นในโหมดเทอร์โบนะคุณผู้ชม Turbo Rider เล่นสายอะไรดียังไม่ได้คิดเลยอะเดี๋ยวไปดูหน้างานเอานะคุณผู้ชมนะ โหมดเทอร์โบมันจะเล่นง่าย มันไม่ใช่ว่าเล่นง่าย มันก็เหมือนกันแหละ แต่เพียงแค่ว่ามันจะเร็วกว่าแค่นั้นเอง ง่ายกว่า ก็ง่ายกว่าแหละ เออ อะไรเนี่ย <laughs> คือมันจะได้มากกว่า เอ่อ ได้เหรียญ ได้อะไรพวกนี้มากกว่านะคุณผู้ชม เกมจบเร็วกว่า ก็เพราะว่าผมมาอัดลงเนี่ยแหละ ผมก็เลยใช้โหมดเทอร์โบในการเล่น แต่ถ้าเล่นจริงๆผมก็ใช้ไอ้นี่แหละครับคุณผู้ชม โหมดคลาสสิก ผมเบื่อ mage นะ ผมเลยจะไม่เล่น mage อ่า ผมจะเล่นฮัน อ่า ไม่ใช่ อ่า อะไรนะ อันเดด อ่า ผมมีอันเดดแล้วก็ แล้วก็อาจจะเป็นอีเทิร์นมั้ง หรือไม่ก็ อะไรดีอ่ะ โอเค เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะ อ่า เป็น mage อีก นี่ ตีแรงบ้าล่ะ ไม่มีแค่สองตัวให้ตบตายหมดเลยนะคุณผู้ชมเชื่อไหม ซื้อไฟบอกมาเผื่อไว้ก็ได้ สงสารเห็นยืนรอ โอ้โห วอลล็อก วอลล็อก ซื้อหมดเลยดีป่ะ นั่นน่ะ ผมจะเอาไซบอกมาแทงนะคุณผู้ชม มัน แล้วมันตีแรงด้วยอ่ะ ก็เลยเอามาแทงได้ ตีได้ แต่ไม่รู้จะยืนไหวเปล่า กอบบินดีไหม กอบบินมีสองตัวแล้วเนี่ย อันเดดกอบบินเดี๋ยวคุณผู้ชม เท่ดิ เพราะผมเบื่อเล่นแบบว่าพวก hunter warrior อะไรหกตัวอะไรพวกนี้ผมเบื่อแล้วอะ ผมเล่นอะไรที่แบบเขาไม่ค่อยเล่นกันดีกว่า นะคุณผู้ชมว่าไหม เอา เฮ้ยถอยมาก่อน ทูกอบบิน ชูทูมไรเดอร์ใช่ไหม นี่แทงไม่ต้องมีด้วย ไม่ต้องใช้อะแทงทึงอะไร <laughs> ไหวไหมเนี่ย ตายละ ใส่ใส่ไปก่อนนะ แต่ว่าเอลมาเยอะนะคุณผู้ชม เล่นเอลดีไหมอ่ะโหยอันเดสอยู่ที่เขาตัวหนึ่งอ่ะ อยากได้ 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 ไอ้ เจอกบผมตีตายมาบอกให้ กบผมโหดอ้อสู้ไหวด้วยคุณผู้ชม กบมีดูดเลือดเป็น วอร์ล็อค ก็อบลิน อันเดดดีไหมหรือว่าก็อบลิน วอร์ล็อค <laughs> เฮ้ยมีอันเดดแล้วคุณผู้ชม โอเคเอาอันเดดไปแทงหน่อยนะ เอาไรเดอร์ออกดีกว่า มีแทงละ อ่าแล้วก็ปลดออกมาเอาให้ไอ้ตัวนี้ใส่ อ่าเดินไปเดินมาเท่เนี่ยตัวผมชื่อสุกัสนะคุณผู้ชม มาเล่นด้วยกันได้ สุกัสมีปีกด้วย เท่ไหม <laughs> ไหวไหมเนี่ย ไหวเด้ ดูด้วย เสือเนี่ยผมชอบนะคุณผู้ชม เวลาแบบว่าขึ้นสามดาวอะมันโกงดิ ว่า skill มัน cooldown เร็วอะ แล้วมันเป็นตัวแบบว่าตัวตีใกล้มันโดน damage พอโดน damage ปุ๊บ แล้วมันแบบว่า mana มันเพิ่มเรื่อยๆอะ แล้วมันก็ skill อยู่งั้นอะแล้วเลือดมันก็เพิ่ม ขี้โกงดิ เอ่อถ้าผมเล่น Undead Goblin ใช่ไหม สี่ Undead สี่ Goblin ก็จะมีสอง สอง Rider สอง Rider สอง Assassin สอง Hunter โอเคฮะสี่ Goblin สี่ Undead อ่า แล้วก็ สี่ <laughs> สี่น้องไม้สี่ไอ้นี่ แล้วก็สาม สาม Hunter แล้วก็สาม Assassin นึกตั้งนานนะเถอะ นึกมุกนะคุณผู้ชมไม่ได้มึก <laughs> ไม่ได้นึกอะไร <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าคอม คอมโบนี้จะ work ไหมฮะ โอ้ย ไม่ work แล้วมั้งเนี่ย ตาย โอเค เดี๋ยวผมขายไซบอร์กทิ้งไว้ก่อน เรามี undead ไว้แทงละ ได้โล่งๆหน่อย แทนแทน alright alright ขายไปเลย ตัวนี้ก็ขายไปเลย เดี๋ยวลองเปิดตัวหน่อยครับคุณผู้ชม นี่ มาแล้ว วอลล็อก เดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปด แปด คุณผู้ชมถ้าผมเล่นสี่ วอร์ล็อค สี่ อันเดส สี่ กอบบินนะลองดูไหม ไม่เคยลองอ่ะ แต่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ ถ้าแพ้ไม่ว่ากันนะ <laughs> จะเล่นได้ไหมอ่ะ มันตัวมันจะพอไหมอ่ะ พอดิ ไมฮันฮัน สี่อันเดสสี่กับบินเนี่ย โอ้โหโคตรเท่อะ อืม โอเค นี่อันเดสมาอีกตัวครับคุณผู้ชม อ้าวไรเดอร์นี่มายืนหน้าเลย ทูมไรเดอร์ ไม่ใช่อ่ะ แล้วผมไม่เอา assassin แล้วนะคุณผู้ชม ผมจะใช้มิสฟอร์จูนลงมาแทน อ่า พอมิสฟอร์จูนลงมาก็จะเป็นวอร์ล็อคสามตัวถูกไหมครับคุณผู้ชม วอร์ล็อคสามตัว อันเดสสี่ตัว แล้วก็เหลืออีกสามตัว ก็จะเอาสองตัวนี้มาใส่ แล้วก็เอาวอร์ล็อคเอาใช้ น่าจะเป็นดูมหรือไม่ ไม่ดูมก็เนี่ยแหละฮะ เจอตัวไหนก่อนก็ตัวนั้น อ่า ไป จะได้สามดาวไหมเนาะ แรงจัด โอ้โห เจอพอดีเลยคุณผู้ชม ฟอร์จูน โฟนเดย์แล้วนะฮะคุณผู้ชม เหลือสามตัวเห็นไหมพอดีเลย ว้า ไม่เคยเล่นด้วยเนี่ย สายเนี่ย เดี๋ยวไปลองดูกันเลย จะ work เปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นี่ อันเดสอยู่ฝั่งขวาไปเลยอะ โอ้โห ยิงไส้แตก ยิงไส้แตก เกาะรถ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ใครเจอผมมั้งเนี่ย ผมพยายามจะเอาให้ได้สองดาวทั้งหมดก่อนนะคุณผู้ชมนะ ได้ยืนได้ใน ได้ยืนกลางเกมได้อะ เดี๋ยวเราจะได้ตัวนี้มาอีกตัวมายืน โอ้ย พูดถึงก็มาเลย อ่า ไอตัวเนี้ย Berserker โอ้โห จำชื่อไม่ค่อยได้เลย Berserker มายืนแท้งอีกตัวหนึ่งก็น่าจะโอเคนะฮะ แล้วทีนี้ผมก็น่าจะไหวอยู่นะ น่าจะไหวแล้วแหละตอนเนี้ย เดี๋ยวที่เหลือก็เก็บเหรียญไปเรื่อยๆ ผมจะเก็บเหรียญไปเรื่อยๆ ไว้อัพให้มันขั้นสิบ ผมขอเปิดแอร์นะคุณผู้ชม ร้อนมากเลย คุณผู้ชม รีโมทแอร์หาย เอาเจอละ ไหวไหมเนี่ย โหย สามดาวเลยอะ ดูอิด จริงๆผมก็ชอบนะตัวผีเสื้อ เอเวอร์บูม ป่ะ มันไอ้นี่อ่ะ มันแยกร่างได้อ่ะ แต่ว่าผมไม่ชอบให้คนอื่นใช้นะ แต่เวลาไอ้นี่ผมชอบใช้ เวลาผมเล่นดูเอ็ดหรือไม่ก็เอลอะไรพวกเนี้ย มันจะเป็นหนึ่งในตัวที่ผมเลือก ก็ skill แยกร่างมันเนี่ยแหละ เกรียนดิ เจอว่าเราอีกตัวนะคุณผู้ชม เดี๋ยวจบวันนี้ผมจะ เอ่อ เจอกับนก เจอฮาร์ปี้เนี่ย แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดแปด แปดตัวละ เปิดเวลแปด เอาวอลล็อกใส่เข้าไปนะฮะ แต่ผมยังคิดอยู่ว่าจะเอากบหรือว่าเอาไอ้องค์ชายเนี่ย ออกดี เพราะว่าผมจะใช้ดูม ใช้ดูมตัวนี้คุณผู้ชมที่มันเป็นวอลล็อกวอย เดี๋ยวผมลองซื้อมาก่อนละกันแล้วถ้าเจอนะ แล้วก็ ดูว่าเขามี skill อะไร skill ไว้ใช้ทำอะไร จำไม่ได้ ง่ายง่าย easy มากๆฮะ มิดฟอร์จูนใส่เข้าไป ผู้ชมได้ยินเสียงแอร์ไหมฮะ แอร์กีกี โอเค เอาละโฟวอลล็อก เหลือสองตัวก็อบลินพอดีเลยคุณผู้ชมฮะคำนวณมาอย่างเป๊ะ เป๊ะเป๊ะ วอลล็อกอยู่ข้างหลังเลยอ่ะ อยู่หน้าก็ไม่ได้เนาะ เก็บเหรียญไปเรื่อยนะคุณผู้ชม ถ้ายังยืนไหว เอานี้มาใส่ดีกว่า กันเวทด้วย ยืนนานๆหน่อย เมื่อก่อนผมชอบเอาอ่าไอเทมเนี้ย ใส่ให้ตัวเจ้าชายเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชม แต่ว่า ผมรู้สึกว่ามัน มันรู้สึกอ่อนลงอ่ะ ไม่รู้ว่าเล่นไปเรื่อยๆมันรู้สึกอ่อนอ่ะ ผมก็เลยเอามาใส่ชอบใส่ให้ตัวธนูแทน หรือไม่ก็ใส่ให้ Hog Rider ไอตัวเนี้ย ใส่ให้พวก hunter มากกว่า อ่า อย่างตัวเลย โอเค จะเหลือสี่สิบนะฮะ หก ไม่เจอกอบบินเลยนะคุณผู้ชม มิดฟอร์จูนเลเวลสองแล้วฮะ กบก็ไม่เจอเลย โอ้โห วอลล็อกกอบบินตอนนั้นขึ้นหน้าเลยสดจริงๆ โอเค ไหวอยู่ฮะ เจอกันที่หนึ่งนะฮะ กินนิ่มอยู่ฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูคนนี้หน่อย มาเลยเจอเรา อ๋อ เขาก็ชนะเราอยู่นะคุณผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่หนึ่งแล้วนะคุณผู้ชมนะ เทพจริงๆเลย คุยกับใครเนี่ย สองดาว สองดาว จัดไป ตอนนี้เขาเล่นสายเมดวอย ได้อะเนี่ย ทำไมเขาดูมั่วๆนะคุณผู้ชมนะ นี่ดีกว่าฮะ นี่จะเป็นคู่แข่งคนสำคัญในอนาคตแน่นอนนะครับ สี่ Warrior ก็อบลินอยู่ที่เขาด้วยนะคุณผู้ชม วอยก็อยู่ที่เขา อันเดสอยู่ที่เขาเหมือนกัน แต่ว่าเขาน่าจะเน้นไปทาง Warrior มากกว่านะฮะ แล้วเขาก็น่าจะครบแล้ว แต่ว่าใส่ไม่ได้ อืม Warrior อยู่ที่เขาเนี่ยนะฮะ ไหวไหมเนี่ย เจอใครเนี่ย โอ้ย เจอเขาด้วย โอเค ไหวอยู่ แล้วคนนี้ล่ะ อ๋อ เขาสู้ผมไม่ได้นะคุณผู้ชม แอก โอ้ย ลบสิบเอ็ด โอเค เปิดตัว เจ็ด เดี๋ยวกดเลย ก็อบลินออกมากดเลยนี่แย่เลยนะเนี่ย ธนูสามดาวนะคุณผู้ชม โอเค นี่ออกมานี่ เวลาผมจัดทัพผมชอบจัดเป็นอย่างเงี้ย เป็นลูกเต๋าอะ <laughs> ไม่รู้มันดีหรือเปล่า มันวางง่ายดิ เอาธนูไว้ตรงกลางได้ตายยากๆ ตายยากๆเลยโดนลุมไหมเนี่ย โอ้โห สามดาวไปไวมาก โอ้ย เจอแอดนะคุณผู้ชม คือลิ้นพัน เขาค่อนข้างเก่งอยู่นะคุณผู้ชมนะ assassin น่าจะแพ้ฮะ โอเค assassin ไม่เป็นไรฮะ เรายังมีเลือดที่เยอะอยู่ สี่สิบเจ็ด นะ เอาเขาแพ้ผมแล้วเนี่ย <laughs> I'm sorry จักรจี้หัวใจ เอ้ย กบผม กบผมตายไปแล้วเนี่ย หรือว่าผมลืมเลือกมันวะ <laughs> แล้วผมว่าผมติด top three อะคุณผู้ชม อันนี้ผมไม่เคยเล่นนะ สี่ วอร์ล็อค สี่ อันเดส สี่ ก็อบลินเนี่ย ผมเคย อ่า เคยเล่นแต่ สี่ อันเดส สี่ ก็อบลิน แต่ สี่ วอร์ล็อค ยังไม่เคย แบบว่าบวก สี่ วอร์ล็อค เนี่ย ไม่รู้ว่าไหวเปล่า ไหวแหละ ไหวดิ ไหวไหว คุยกับใครเนี่ย <laughs> อ้าว ยืนนิ่งเฉย คนอื่นก็น่าจะสบายสบายฮะ เกิดกันหมดแล้ว เขามาส่องผมบ่อยมากเลยอะคนเนี้ย เขาข้องใจกับผมใช่ไหมเนี่ย โอเค ตีเร็ว อ่า ไรเดอร์ เฮ้ย กอบบิน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ได้อีกอันนึง สามกอบบินแล้วคุณผู้ชม มีอะไรมาอีกเนี่ย มีฟอร์จูนใส่ไป ขาดตัวเดียวนะฮะคุณผู้ชมนะ โหเขาก็มีวอลล็อกของเขาเหมือนกันอะเจอที่สองเอ็ดเขาไม่ได้อยู่ที่สองละ เจอตัวอันตรายที่ผมบอกตั้งแต่ทีแรก ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมลูก โอ้ไหวอยู่ฮะคุณผู้ชม บายบาย
I'm always at the center, even if I'm not the center of
<laughs> มาส่องบ่อยจัดตายเลยเป็นไง อุ้ย ไม่พอคุณผู้ชม ผมเสียดายมากเลย แต่ว่ามันต้องทำอ่ะ เพราะผมจะเอาฮอก ส่วนมิดฟอร์จูนผมคิดว่าไม่น่าจะเก็บทันสามดาวนะฮะ ลองดูไหมอ่ะ ดูคนอื่นนะ โอเค ไม่มีอันเดดไอ้อันเดดอยู่นี่ ไม่น่าทันแล้ว มิดฟอร์จูนไม่น่าทัน อ๋อ assassin ค่อนข้างเยอะนะคุณผู้ชม เนี่ยเนี่ยเนี่ยว่าแล้วก็เจอเลย เกาหลีคนนี้แหละฮะ ที่ใช้ assassin แล้วผมตายอ่ะ แล้วสามดาวเยอะมากเลย ไม่น่าไหวนะคุณผู้ชม โห โอเค อ่า เดี๋ยวผม เดี๋ยวตาหน้าผมจะเอา ตัวไหนดี เอาวอลล็อกตัวนี้ไหมคุณผู้ชม เป็นสามดาว เดี๋ยวผมจะหา อ่า อะไรนะ ดูอิดมาตัวหนึ่ง ได้ตีแรงๆหน่อย มาอะไรคนนี้ไหวไหม อ๋อ ยังสู้เราไหวอยู่นะคุณผู้ชมนะ ผมอยู่ที่โลอยู่เลยคุณผู้ชม โห คนไทยตายไปคนหนึ่งฮะ นี่เขาเจอใครเนี่ย ดุเดือดจริงๆไง ดุเดือดไม่ว่าช้าเลย อ๋อ โอเค ผมจะขายตัวนี้ก่อนนะ ผมต้องรีบหาดูอิดมาหนึ่ง เอ้ย โอเค มา อ่า เอ้ย สามดาวคุณผู้ชม แล้วขาย โอเค โหย เขาค่อนข้างเยอะนะ เจอโจทย์เก่านะคุณผู้ชมนะ กรีด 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 โอ้ย ตอนนี้ชนะสายฮะคุณผู้ชม โอ้ย โดนผมยับเลยอะนะพี่เกา โดนยับ พี่เกาโดนยับจ้า แอก ลบไปสิบสาม พี่เกาแทบร้องขอชีวิต โอเค มีแล้วหนึ่ง โอเคฮะ เดี๋ยวตบฟรีตัวนี้ไปก่อน จัดทัพใหม่ดีไหมคุณผู้ชม หล่อจริงเลยตัวนี้พอสามดาวเลยเนี่ย ฮะ แบตจะหมด เราไม่หวั่น เพราะยังไงเราก็ที่หนึ่ง โอ้โห มั่นใจจริงๆ นี่ส่งกำลังใจ ไง คุณผู้ชม คอมโบนี้ไปลองดูได้นะฮะ จริงๆมันไม่ใช่คอมโบหรอก มันง่ายๆเลย อ่า กำจัดคนแรก หล่อจริง
I'm not the center of attention.
เจ้าอี เฮ้ย คุณผู้ชม นี่เขามีไอ้นี่มาด้วยอ่ะ ไวดูมเนี่ย เนบูล่าเนี่ย แล้วก็มีนาจาด้วยตัวโปรดผมเลย แต่ว่าเราไม่ใช่เนื้อคู่กันค่ะ โอเค ผมไม่เอากบละ ไม่เอาดิ ไม่ใช่ดิ ไม่เอาตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอาใส่ให้ธนูก่อนนะ กอบบินผมสองดาวก็โอเคละ เฮ้ย โดนยก โอ้ย ตายไวมากอะฮะ ฝั่งตรงข้ามนะคุณผู้ชม แล้วคนนี้เจอผมเป็นไงเนี่ย โอ้โหย น่าสงสาร หล่นเลยอะ โอเค เพิ่มสองดาวไปก่อน อันนี้เป็นเจ็ด โอ้ อย่าบอกนะว่าไอ้ก็อบลินตัวนี้จะมาอีก กรี๊ดเลยนะ เออ โอ้ย คุณผู้ชม ต้องขาย อ่า สามดาวกี่ตัวแล้วเนี่ย สี่ตัวผมการันตีนะฮะ คุณผู้ชม ผมที่หนึ่งแน่นอนนะคุณผู้ชมฮะ ปกติคนเขาจะบอกว่าให้เล่นแบบว่าเอา warrior เป็นหลัก hunter เป็นหลักอะไรพวกนี้ เพราะไอ้พวกนี้มันเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบอาชีพอะไรพวกนี้คุณผู้ชมนะ เขาจะไม่นิยมกันอะไรอย่างนี้นะ เขาพูดกันมานะ แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่ผม ผมเล่นหมดอะ ก็คือผมเบื่อแล้วไง แบบ assassin หกตัวอะไรอย่างเงี้ย warrior เก้าตัวอะไรอย่างเงี้ย ผมเบื่อแล้ว ผมก็มาหาเล่นอย่างเงี้ยแหละ นี่ผมมั่นใจแล้วว่าผมชนะแน่นอนนะคุณผู้ชม ผมก็จะใช้ใช้เหรียญให้มันใช้ใช้เถอะอะไรอย่างเงี้ย โอเค ตัวนี้มายืนนี่ไป เออ อย่าไปรวมเขาเลย
คุณผู้ชมฮะ เสียงหายฮะ สงสัยต้องไปหาเสียง
อ้าว ชนะเฉย โอเคฮะคุณผู้ชมผมก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าอยากให้ผม เอ่อลองเล่นตัวอะไรก็คุณผู้ชมก็คอมเมนต์บอก ใต้คลิปไว้เลย แล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะคุณผู้ชมนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายคุณผู้ชม มัว